จ้า ยายสิพาเบิ่งบรรยากาศเด้อจ้านี่ ยายเบิ่งบรรยากาศเพิ่นไถไฮ่ไถนาแล้ว พี่น้อง ยายมื้อนี้ก็สิลงท่งลงท่าหากินหาอยาก จักสิได้หยังเนาะพี่น้องเนาะ ตาทองยังไปธุระอยู่ ยายก็ไถไปลงเฮือนยายล่ะ แปนหมดแล้วนี่ แถวนี้พี่น้องเอ้ย บรรยากาศ ไถไฮ่ไถนาแล้ว ไถข้าวแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อท่า เด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
พาลงท่งลงท่า ไปหาหยังตาทอง
ไปทางงัดหน่อไม้
โอ้ ตาทองสิไปเอาหน่อไม้เด้อจ้าเด้อ ไปลุ้นเบิ่งสิมีจักหน่อ
หน่อไม้มีที่นี่พี่น้อง มื้อนี้สิไปหาซอยพี่น้องอีกคือเก่าพี่น้อง
พี่น้องบุญบวชเด้อจ้าเด้อ พี่ อันนี้แฟนคลับสุผู้สุคน ยายก็สิไปงัดทางงัดเด้อจ้าเด้อ ไป ยายก็มื้อนี้ก็สิไปธุระกับตาทองเนาะ ไปซอยพี่ซอยน้องมื้อนี้ มื้ออื่นเพิ่นก็โฮมเนาะจ้าเนาะ นี่ยายก็สิมาเอาคลิปหน่อไม้แต่เช้าๆ กันเด้อจ้าเด้อ หน่อไม้ข้างเฮือนยายนี่แหละ จักมีจักหน่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุย <laughs> งัดทางงัด ไป งัดทางงัด เออ พี่น้องเด้อ <laughs> ให้พี่น้องมาเบิ่ง มาลุ้นเบิ่ง นี่ ฝนตกมาเพิ่นก็ออกเนาะเจ้า โอ้ เนาะจ้าเนาะ ฮะ ป๊าด พี่น้อง อุ้ย สามหน่อเฮียงกันซ้ำนี่ก็พอหมกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เออ สี่หน่อ ทางใต้ได้เฒ่า
เด้ ทางใต้
นี่นะ ทางใต้พู้นแหม
นี่ก็มีอยู่
พี่น้องนี่ แต่ตัวนี้บ่เอาดอก จะเอาแต่ตัวใหญ่ๆ ก่อนเนาะเฒ่าเนาะ
ใหญ่ๆ ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอาหน่อนี่ก่อนเนาะพี่น้อง
เออ หักเอาเฒ่า เอา ให้หมดเนาะจ้าเนาะ <laughs> ไป
แท่งหน่อนี่เด้อพี่น้อง ทางงัดนี่ อุ้ย คือตัวละ
กลางเว็นมาก็ไปซอย บ่อันนี้แม่ จังน้อยๆ ยิ่งยายมาหาแต่เช้าเลย มันฮ้อนแฮงเนาะเจ้าเนาะ ยายก็ว่า กินข้าวแล้ว ยายก็สิได้ไปซอยพี่ซอยน้อง เฮ็ดซอยกัน
ล้างถ้วยล้างชาม พี่น้อง
อ๋อ
ดอกเหี่ยว
พี่น้อง สาม สี่
ตัวนี้บ่เอาเด้อ
บ่เอานะ โอ้ เอาตัวนี้เอา
บ่สิเอา
บ่ เออ เอาเลยเฒ่า เอา ย่านมันอันนี้ กลน
บ่กลน มันก็ซ้ำนี่
เออ เอาปาดเลย เอาตัวตา ตัวนี้คืออื่นตามันเนาะเฒ่าเนาะ
เอาก็เอา
หน่อตา นี่ ย่านมันบ่ใหญ่ไปใหญ่มา <laughs>
เอา ซ้ำนี่แหละพี่น้อง กินแซ่บ
นี่แหละ ไปไว้ถมกเนาะพี่น้อง มาเอาในยายเด้อนี่ เออ นี่แหละ ฝนตกมาก็ออกแต่ดอก ออกแต่อันใหญ่ๆเนาะเฒ่าเนาะ
จ้ะ
บาดนี่พี่น้อง
หน่อนี่เด้อพี่น้องเด้อ
หน่อนี่ เฮ้อ เฒ่า งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
โอ้ มันหยอด
เอ้า
งัดจังซี่แหละพี่น้อง
เออ ตัวนี้หน่อ ตัวนี้เขาเอิ้นหน่อหยังมันเฒ่านี่
หน่อตา หน่อแหนงมันนู่นน่ะ
หน่อ
หน่อนาง
หน่อนางมันเด้เจ้านี่ บ่แม่นหน่อตามัน หน่อตามันก็แบบเจ้าเอาวังหนึ่งนี่ ตัวนี้เขาเอิ้นหน่อนางดินเนาะเฒ่าเนาะ หน่อนางดิน นี่ อ๋อ
ป๊าด พี่น้อง งามอีหลี
งามอีหลีพุ้นวะ
งามอีหลี
งามคือคนนี่ อันนี้เนาะ
งามคือคนตา
อ้า เฒ่า งัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
เขียนออกดีๆ ก่อน
งัดเด้อพี่น้อง งัดเด้อ
เขียนแหนงมันออกดีๆก่อน หน่อนี่มันสิขึ้นมาบ่ได้
นะ ไหหน่อหม่องใดอีก
เด้ เฮียงกัน
ไห อุ้ย กำลังออกหลายแล้วเด้อ จากฝนตก นั่น ปาด ปาดถืกเลย
ย่านถืกแล้ว
เออ อุ้ย จักสองหน่อพี่น้องนี่ นี่ อุ้ย ตัวนี้เขาเอิ้นหน่อตามันได้เฒ่านี่ มันสิใหญ่บ่ล่ะ
ใหญ่
ใหญ่อยู่นะ
เออ ก็ฝนลงมา มันใหญ่เบิด
ติ
สิแตกออกไป
เฒ่า
บ่ได้ดอกพี่น้อง มันน้อย
นี่ แตกออกนี่
นี่ เป็นแต่แซ่บ
โอ้ย กำลังแต่แตกเต็มอยู่หนึ่ง
เห็นบ่
หนึ่ง
ไหนับหนึ่ง
เนี่ย หนึ่ง สอง นี่ดิ
เด้อนั่นมัน
ไอ้ โอ้ย นี่ <laughs> สอง หนึ่ง สอง หน่อตามันเด้อจ้าเด้อ
พี่น้อง
ไป เดี๋ยว เดี๋ยว ข้อยย่านข้อยตกหนอง อึบ ไป
มันเหี่ยงกันอยู่
ไห ปาด นี่ กำลังออกเด้อจ้า กำลังออก ขอโทษขออภัยเด้อ ตาทองสมัคร โอ้ย ปล่อยไว้ก่อนเนาะจ้าเนาะ ค่อยมาหัก นี่เจ้าเอาหักหน่อนางมันก่อนนี่ หน่อตัวนี้มันหักเอาไป เออ หักเสาหัก เออ
หักออก หน่องาม ซื่อๆดอกพี่น้อง
เออ พี่น้องกำลังออก
นี่
นี่แซวอยู่นี่
ตัวนี้ เอาตัวนี้นะ
นี่เอาเลยนี่ เออ เอาเลยนี่ โอ้ย พี่น้อง ปาด ปาด
เบิ่งทีละ หนึ่ง สอง สาม สี่
เห็นบ่พี่น้องใกล้ๆ เห็นบ่
เอาแต่
ปาดพี่น้อง ตามันนี่หนึ่ง
บ่แม่นตาเด้อพี่น้อง
นี่อิหยังเขาเอิ้นมันนี่
ดินมันล้าง หนึ่ง สอง พี่น้อง ดินมันล้าง
โอ้ย พี่น้องนี่
พางสระ
โอ้ย พางสระ
แล้วมันก็
ล้างออก มันออกสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อู้ย จุ่มนี่มันหก มีหกตัวนี่ นี่กำลังออกอีกแม่เฒ่านี่ โอ้ย น้ำ โอ้ย นี่พี่น้อง ให้มันใหญ่ก่อนเนาะพี่น้อง จังสิพางัดทั้งงัดอีกเนาะเฒ่าเนาะ อีกก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยมางัดทั้งงัดอีกเนาะ
จ้า
เออ นี่ เอาตัวนี้
เอาแต่ตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ สองอันเนาะจ้าเนาะ ปลาถึกหน่อหน่อยอยู่เด้อเฒ่า โอ้ย นี่คันยามฝนนี่มันก็ออกหลายจังซี่แหละจ้า
น้ำ
อ๋อ เออ
งามๆ เลย หน่อไม้ก็ฟ้อนเป็นคือกันเด้อพี่น้องเด้อ
บุญบวชล่ะสิฟ้อนในหลานบ่ล่ะ มื้อนี้สิฟ้อนในพี่ในน้องบ่ล่ะ เฒ่าในหลานแหม
บ่ทันฮู้เด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ถึงมื้อนั้นจังสิฮู้
<laughs>
นี่
มื้ออื่น มื้ออื่นเพิ่นก็โฮม มื้ออื่นเพิ่นก็ต้อนรับ
เอาหน่อนี่เอาบ่เฒ่า
เออ เอา เฒ่า เอา เอา นี่ ป๊าด พี่น้องเจ้า เบิ่ง เบิ่ง โอ้ย งามอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่งไกลๆ เนาะ มีแต่อันนี้ เอาจอยปล่อยไว้ก่อนเด้อจ้าเด้อ
จอย
<laughs> ปล่อยไว้ โอ้ย ลิ้นพันเนาะพี่น้อง ไป มา เอามาใส่กระตา ใส่กระตา บู๊ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อุ้ย
ว่าเป็นน้อย
อุ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่อพี่น้อง ว่าแต่น้อยๆ ไปเฒ่าไป อันตัวพุ่น อันนี้หนึ่งเด้อจ้าเด้อ
เอาใส่
นี่แหละ อันนี้ อันหนึ่ง มีจักหน่อเฒ่า เห็นหน่อเดียว ออกมาทางนอกๆ แหนงหลาย ปล่อยให้ขึ้น อุ้ย พี่น้องนี่ แล้วพี่ก็ ก้อนนี่ก็เต็มอยู่พี่น้องนี่ เออ ดุกบุก ให้หลายอยู่
กำลังออกนี่ นี่เคลียร์เตือนกันดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ย เตือนกันเต็มอยู่
เขาเอาแพทย์อันนี้ไว้ เขาย่านไก่เคลียร์เด้อพี่น้องพี่น้อง
ไก่เคลียร์ โอ้ย พี่น้องนี่กำลังออกเด้อ ปาดปาด เต็มอาญะเลย เดี๋ยวเอาแต่โต เออ เห็นบ่พี่น้อง เออ เอาไว้เท่า สับไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้อง อย่าเบื่อยายเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายแน่
สับแต่หน่อไม้
สับแต่หน่อไม้ คนปูนี่แหละ เออ
ครับ หาอีปอกอีโปมเราเบิ่ง
ใกล้ๆ เนาะ ยายก็หารอใกล้ๆ นี่แหละ หารอบ้าน นี่หลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ หลังจากสับหน่อไม้แล้ว ยายก็สิมาเก็บเห็ดเด้อจ้าเด้อ ยายมาเห็นเห็ดไว้ <laughs> นั่นเด้ อยู่หม่องหดเห็ดตอเด้อจ้าเด้อ เห็ดตอ ไป ลุยลุย พุ่นเฒ่าทั้งพุ่น นี่อยู่หม่องดอกไม้หด นี่ ยายจะมาเก็บเห็ดไปไว้ถ้าแกงใส่หน่อไม้เนาะจ้าเนาะ นี่เห็นบ่เฒ่า เห็นบ่ นี่
บ่ทันเห็นดิ
นี่พี่น้อง นี่ นี่ ป๊าด นี่ ดอกงามๆ มาเฒ่ามา เห็ดขอน เห็ดขอน ขอนหยังวะ ของยายสิบอก ขอนเหลื่อมเด้อจ้าเด้อ เห็ดขอนเหลื่อม นี่ หม่องปลูกดอกไม้ แม่น เอา มาหดดอกไม้ ยายเลยมาพ้อ เป็นหยังเฒ่า ไปส่อง มีบ่ทางพุ่น มีหม่องเดียวนี่นะ เออ ป๊าด พี่น้อง นี่ ไปใส่แกง แกงเปื้อเนาะเจ้าเนาะ เห็ดแกงเปื้อ นั่น โอ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ ไป ไปปาดออกเนาะพี่น้อง เฮ็ดแล้วก็อยากเอาสิไปปาดก็สิไปไง <laughs> เจ้าอยากสิไปปอก ปอก <laughs> โอ้ย ยายก็หลง ยายก็สิไปปอกหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ ไป
กะละมังเข้ามาแล้วได้นี่พี่น้อง
สวัสดีจ้า บอก
เอาหน่อยาวๆ แหลมๆ ไปเลยสิเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่เร็ว
เอาไว้เลย
พี่น้องก็จักจัก เออ สิเฮ็ดไว้จะได้เฒ่า ฮะ
เฮ็ดไว้กะจับต้มตัว
จับต้มไปสมกนะ มันสิไว้ถ้าแกงจืดใส่หมู แต่ผู้ช่วยงาน เอาหมูมา
ที่บ่อน
ปาถิ่มเลย
หน่อนั่นคือปอกแล้ว คือเอาไปใส่แล้ว
ไม่รู้ <laughs> ไปหลงหน้าหลงหลังเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย
จับไว้สมก ลูกให้เต้ากินเด้อล่ะพี่น้อง
ได้จักหน่อล่ะ
หกหน่อมันหมด
โอ้ มีแต่หน่อใหญ่ๆ เด้อจ้าเด้อนี่ หน่อใหญ่
ได้ยินเสียงรถเสียงราเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็ขอโทษขออภัยเด้อ เพิ่นไถนา ข่อยบอกถ่ายแล้วก็ถ่าย เพิ่นเห็นแล้ว เออ เพิ่นไถนาอยู่ใกล้ๆ เฮือนยาย มือแก่บ่ของเขา อุ๊บ อุ๊บ
แกก็ได้ใส่กระตามาเนาะพี่น้อง
<laughs>
ต่อไปเขาก็ตามมาสี
จึ๊บ โอ้ โอ้ย เอาใส่กับหน้าเอิกคันบ่ หน่อใบไม้ หน่อไม้แบบนี้บ่คันเด้อจ้าเด้อ เขาเอิ้นหน่อไม้หวาน มันบ่เป็นหยัง ยายปอกจั่งซี้แหละ คันแม่นหมู่เพิ่นนี่ เพิ่นพันจั่งซี้เด้เนาะเฒ่า ยาย
เพิ่นใส่มีดถากเอา
ถากเอาเนาะ ยายก็ปอกแบบบ้านๆ ปอกจั่งซี้เด้อจ้าเด้อ ยายจะปิดก่อน อย่ามันยาวเนาะ พี่น้อง ออกแล้ว ยายก็สิจักเนาะจ้าเนาะ ยายสิจักไว้เป็นชิ้นน้อยๆ แล้วก็เอาไว้ทำหมกเด้อจ้าเด้อ ยายจักบ่ให้เห็นดอก <laughs> จะต้องจัก ยายก็สิเอาใส่ จักแล้วแล้ว เหลืออันเดียว
สาจักบ่ทันแล้วเด้อพี่น้อง
ยายก็สิเอาเกลือหมัก เอาเกลือหมักพุ่นละ
เกลือใส่ไว้มัน
เอาเกลือใส่ไว้อ่อนเด้อจ้าเด้อ
กะเทาะกับหมักนั่นล่ะ
จะค่อยต้มเนาะ เฒ่าเนาะ นี่
เออ เหลือโดนๆ ดอก ก็สิได้ออกมาต้มคือ
ไว้ให้อ่อนก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ซาว สิเราไปต้ม ต้มน้ำเดียวหนึ่งเด้พี่น้อง ต้มน้ำเดียว แล้วก็เดี๋ยวค่อยหมก เดี๋ยวค่อยแกงก็ได้ เฮ็ดหยังก็ได้หมด เป็นหน่อไม้เนาะจ้าเนาะ แจ่วก็ได้ พี่น้อง เฮ็ดก็สิใส่แกง ใส่เปื้อก็ได้เนาะพี่น้อง แซ่บๆ เลยแหละมื้อนี้ มาอะไรมาละมา ยายกะสิจบคลิปสับหน่อไม้กับหาเห็ด
จักหน่อไม้นำพี่น้อง
จักหน่อไม้ <laughs> ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อ ชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ยายแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า บ๊ายบาย ขอให้สุขภาพพี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนเด้อ มันฮ้อนไหมพี่น้อง
กวดลงงามๆ นี่ ทางมันเอาของปิดไว้